นี่คนละครึ่งใช่ไหมเนี่ย
อืมครึ่ง
แอปเป๋าตังค์ทำไมมันโหลดนานจังวะเนี่ย
ว่า คน
เป็นกับเน็ตหรือเปล่า
ไม่อ่ะคนเข้าเยอะ
เหรอ
ก็คนต้องสองล้านกว่าคนอ่ะ กำลังทำพร้อมกันหมดเลยตอนนี้
เหรอ ตอนนี้เหลือล้านเหลือกี่ล้าน
น่าจะไม่ถึงล้านแล้ว ตอนแปดโมงเหลือล้านหนึ่งอ่ะ <laughs> นี่เก้าโมงแล้ว
<laughs> หน้าทำไมไม่ตรงกันเนี่ย
หน้าไม่เหมือนว่าหล่อกว่า
ฮะไม่เหมือนกับบัตรประชาชนหรือเปล่า
อืม
ไหนมันขึ้นมาว่าอะไร
เนื่องจากมีช่วงจำนวนมากเนี่ยลองใหม่อีกครั้ง
อ๋อมันทำ
เอาลองใหม่ดิ
พี่นิ่งๆเห็นขึ้นสีอะไรก็ช่างพี่อย่าไปนี่
อืม
พี่อย่าไปทำจุ๊บๆใส่มัน
เออเออมันกำลังจับแล้วนะ มือนิ่งๆมือนิ่ง
หน้ากูเหมือนบัตรโตเนี่ย
ๆเหมือนหรือเปล่าวะเนี่ย
ว่าไม่เหมือนแน่เลยว่ะ กับบัตรตั้งกี่ปีแล้วเฮีย จะฮะกี่ปี